สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพามาดู น้องช้างสามเชือกนะคะ มีเชือกไหนที่นอนกลางวันนะคะแม่ๆคะ <laughs> ก็เข้ามาก็ ฝากด้วยนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ มาดูสาวน้อยน้องญาญ่านอนกลางวันนะคะ แม่ๆนะคะ ก็ นอนหลับฝันถึงใครเนาะน้องญาญ่าเนาะนะคะ กลางวันเลยนะคะแม่ๆคะนะคะ ปกติสุดหล่อจะนอนนะ ทำไมสุดหล่อถึงไม่นอนเนี่ยมาขออะไรกับยายเนี่ย โอ๊ย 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 เดี๋ยวน้องญาญ่านอนนะคะพูดเสียงดังเดี๋ยวน้องจะตื่นนะคะแม่แม่ขานะคะ นอนกลางวัดนะคะ สงสัยจะนอนถึงคุณแม่ FC นะคะ นอนรอ ถึงเวลาคุณตาคุณยายต้องปลุกหนู ไปยืนขายผลไม้หน้าร้าน ตอนกลางวันหนูขอนอนก่อนนะคะ ดูสุดหล่อน้องนำโชคนะคะ ดูขานางนะคะดูขานางนะคะ โอ้หลับสบายเลยนะคะแม่แม่ขานะคะ พูดเสียงดังกลัวน้องจะตื่นนะคะ ดูขานางนะคะ สงสัยจะนอนหลับถึงแม่แม่ FC ละค่ะนี่น้องญาญ่านะคะ ดูน้องนำโชคนะคะ ไม่นอนนะคะ พี่ญาญ่านอนนะคะ แม่แม่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สาวน้อยน่ารักน่าหวานนะคะ น้องญาญ่านะคะ นอนกลางวันนะคะ หลับฝันดีนะญาญ่านะ หลับฝันดีนะ หลับถึงคุณแม่ FC นะญาญ่าไม่รู้จะหลับ ฝันถึงคุณแม่ FC ท่านไหนเนาะนี่ วันนี้นะคะ <laughs> ดูขานะคะ ดูขาน้องนะคะ <laughs> สุดหล่อไม่นอนนะคะ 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 เดินไปเดินมานะคะ สุดหล่อนะคะ และมีอีกหนึ่งเชือกนะคะ สุดหล่อนะคะ <laughs> <laughs> ยืนทำอะไรอยู่ชื่อ บุญชูอึเหรอ โอ้ย โอ้ย ทำไมหนูไม่นอนลูก ทำไมหนูไม่นอนคะ พี่ยาย่านอนนะคะ ดูพี่ยาย่านะคะ เดี๋ยวน้องจะตื่น ค่อยย่องค่อยย่องนะคะ แม่แม่คะ สบายเลยนะคะ สาวน้อยนะคะ นอนกลางวันนะคะ วันนี้นอนกลางวันดูขานะคะ แม่แม่คะ โอ้โห น้ำลายสงสัยจะยืดเลยนะคะ น้องญาญ่า <laughs> เดี๋ยวก็ถึงวันเกิดน้องแล้วนะคะ น้องญาญ่านะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ <coughs> นอนกลางวันนะคะ วันนี้เด็กหญิงญาญ่าสารงามนะคะ ส่วนเด็กชายนำโชคสารงามนี่ไม่นอนนะคะ เดินไปเดินมานะคะ คุณตาคุณยายกลับจากตัดอ้อยมาเห็นน้องนอนนะคะ ก็เลยถ่าย ให้แม่ๆดูนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แม่ๆคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ มาดูสาวน้อยร้อยช่างนะคะ นอนกลางวัน โอ้โห ขาน้องนะคะ โอ้ย ตด ตดนะคะ เสียงตดผายลมเลยนะคะ น้องญาญ่า <laughs> เดี๋ยวค่อยปลุกน้อง เปิดร้านนะคะ ช่วงบ่าย 3เนาะ ตอนนี้ก็กำลังเที่ยงนะคะ ให้น้องนอนก่อนนะคะ ปกติจะเป็นน้อง บุญชูนะคะ นอนกลางวันเนาะ วันนี้เป็นน้องญาญ่าเลยนะคะ ไม่เคยเห็นน้องญาญ่านอนกลางวันนะคะ เพิ่งเห็นนะคะ แม่แม่ขานะคะ เพิ่งเห็นน้องนอน โอ้ย ขาไขว้กันนะคะ นอนยางเอ้ย มีความสุขเลยนะคะ สุดหล่อไม่นอนนะคะ น้องนำโชคนะคะ อยากไป เปิดร้านนะคะ อยากไปเปิดร้านนะคะ อยากไปช่วยคุณยายเปิดให้คุณยายเปิดร้านไวๆจะได้รับประทาน กล้วยหวานๆอ้อยหวานๆนะคะ น้องนำโชคนะคะ แต่น้องญาญ่าโอ้ยหลับสบายดูเปลี่ยนขาอีกแล้วนะคะ แม่แม่ขานะคะ มาดูน้องช้างนอนกลางวันนะคะ แม่แม่ขานะคะ <laughs> ก็ถูกใจก็ ฝากด้วยนะคะ ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปการนอนหลับฝันดีตอนกลางวันให้ แม่ๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ